คุณวรุตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คุณรุตถามก่อนครับว่ามองภาวะตลาดทองคำช่วงนี้เป็นยังไงครับ
ครับ ตอนนี้ทองคำค่อนข้างนิ่งนะครับ มีภาพของการ sideway แกว่งตัวอยู่ในกรอบครับ
อือฮึ
ราคาเนี่ยพยายาม rebound หรือฟื้นตัวขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
หลังจากหลายสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยราคาเริ่มมีลักษณะของการซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ยังคงรอดูนะครับว่า ภาพของการ rebound กลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาทองคำเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนครับ
อือฮึ
ก็ลุ้นเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ลุ้นเกี่ยวกับทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการคาดการณ์ราคาทองคำในอนาคตครับ
ครับ อืม นะครับ เอ๊ะ ถ้าดูจากเบื้องต้นข้อมูลที่ เอ่อ ออกมาของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของ อ่า เศรษฐกิจต่างๆนะออกมาในล่าสุดเนี่ย อ่า สิ่งที่เฟดส่งสัญญาณว่า เอ๊ะ จะลดอัตราดอกเบี้ยหนึ่งครั้งเนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้มองไปถึงขนาดไหนแล้วฮะคุณวรุต
ครับต้องบอกว่าตลาดยังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยสองครั้งนะครับ
อือฮึครับ
เพราะว่าผลการประชุมดังกล่าวเนี่ยแม้ว่าตัว dot plot จะออกมาแค่หนึ่งครั้ง แต่พอเข้าไปดูในไส้ในเนี่ยพบว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดถึงแปดท่านโหวตให้ปรับลดดอกเบี้ยสองครั้งนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยทาง
อืม
Goldman Sachs ก็มีการปรับคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดว่าในปีนี้เนี่ยยังมีลุ้นนะครับ
อือฮึ
ที่เฟดจะมีแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยลงถึงสองครั้ง
ครับ
Goldman Sachs ให้เหตุผลครับว่าจากทิศทางตลาดแรงงานที่ยังคงมีความขัดแย้งกันระหว่างตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรกับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์
อือฮึ
ที่ยังคงมีทิศทางที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้เฟดพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายน
ครับ
และก็เดือนธันวาคมของปีนี้ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามครับ ทองคำพอขยับหรือปรับตัวขึ้นมาเนี่ยยังมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นะครับ
อือฮึ
ตลาดให้น้ำหนักว่าอังกฤษยังไม่สามารถปรับลดดอกเบี้ยลงตามธนาคารกลางยุโรปได้นะครับแม้ว่าเงินเฟ้อจะยังคงมีสัญญาณของการชะลอตัวลงแล้วก็แนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนสิงหาคมก็อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรให้
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
อืม
เร่งตัวขึ้น
อืม
จนทำให้ทองคำลดในส่วนของช่วงบวกลง
ครับ
ประกอบกับเช้าวันนี้นะครับในส่วนของทางฝั่งจีนเนี่ยมีการประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ระยะหนึ่งปีกับห้าปีเอาไว้ครับ
ครับ
อืม
สัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่า ธนาคารกลางจีนก็ยังมีการประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในระดับสูง และก็ยังมีแนวโน้มถอนสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ภาพดังกล่าวก็เลยทำให้ความหวังว่าแรงซื้อทองคำจากนักลงทุนชาวจีน
อือฮึ
เอ่ออาจจะลดลงเพราะว่าถูกดึงสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจในช่วงนี้ครับ
อืมนะครับถ้าดูแบบนี้เอาช่วงระหว่างนี้ฮะในแง่ของกลยุทธ์ของในแง่การลงทุนในตลาดทองคำตรงนี้เนี่ยจะวางหมากวางเกมอย่างไรแล้วมองกรอบยังไงบ้างครับ
ครับช่วงนี้ต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องเอ่อตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ผลการประชุมของบรรดาเราธนาคารกลางต่างๆเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าทองคำ rebound และฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
อาจจับตาแนวต้าน สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ ครับ
สองพันสามร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway down ในระยะสั้นครับ
อือฮึ
ถ้าทองยังไม่ breakout หรือยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวให้แบ่งขายก่อน ตรงนี้เนี่ยคิดเป็นทองไทย สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
อือฮึ
ทางนี้ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยอาจจะรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ
ครับ
เข้าใกล้ในส่วนของโซนแนวรับ สองพันสามร้อยสิบสี่ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
อืม
ระดับดังกล่าวเนี่ยยังพอซื้อหวังทำกำไรจากการเหวี่ยงขึ้นหรือการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้น
ครับ อืม
ของราคาได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมนะครับเอาละฮะคุณวรุตครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณวรุตนะครับจาก YLG อย่างที่บอกไปว่าก็อ่ะอาจจะเป็นจังหวะเก็งกำไร
ครับ อ่าเอาแค่เล่นสั้นๆนะเพราะช่วงนี้ดูแล้วความเคลื่อนไหวดูจะนิ่งๆนะสำหรับ
เล่นสั้นกัน ครับ
ราคาทองคำนั่นเองนะครับ